ขวาสวยครับ โหมมากแล้วครับสมานโหมมากที่ต้องคำนึงถึงยกต่อๆไปด้วยนะครับพยายามอัปเปอร์คัต มาดูลักษณะมวยแล้วนี่หัวจิตหัวใจเราหัวใหญ่หัวใจใหญ่กว่าแล้วครับดูลักษณะมวยแล้ว อืมโดนขวาตรงทีหนึ่ง โอ้โหดูนี่กรรมการเตือนไหม ไม่เตือนครับ อืมยับซ้ายตรงนี้สวยมาก แหม อัดลำตัวแล้วเอาแล้วครับเน้นลำตัวสามหมัดสวยครับสี่หมัดสวยมาก แม่ถ้าถึงลำตัวแล้วโอ้โหขวาบนสวย ฮุกลูกนี้ไม่ดีครับสูงไป เอาแล้วครับ แม่รู้สึกจะโหมมากไปหรือเปล่าครับสมานโหมมากไปหรือเปล่า เก็บแรงไว้ยกท้ายๆด้วยกันแล้วกัน แขกยับทีหนึ่ง ยกนี้เป็นยกที่ดีของสมานยกหนึ่งเลยนะครับ เสียงตะโกนว่าเหลือยี่สิบวิครับ จับเวลาไว้ด้วยยี่สิบวิคือยี่สิบวินาที สมานเพลาแล้วครับเพราะว่าต้นยกโหมมากไป ปลายยกครับ โอ้ยลูกนี้โดนครับสมาน โอ้ยลูกนี้ต้องนับแล้วครับต้องนับครับลูกนี้ตวัดซ้ายเข้ากรามเลยนะครับ นับถึงแปดครับแต่ว่าปลายยกแล้วครับคงไล่ไม่ได้ครับหมดยกพอดีครับ ซ้ายครับเต็ม กรามจริงๆครับ โอ้โหลูกนี้ ชมกันต่อครับยกที่สี่ ยกเมื่อสักครู่นี้เราได้สิบแปดแน่นอนครับเพราะคะแนนคู่ขี้กันแล้วมาได้หนึ่งนับแบบจะจะ แม่ดูสมานก็กระฉับกระเฉงดีนะครับสำคัญแต่ว่ายืนระยะให้ได้เท่านั้นเองครับดูแล้วลักษณะมวยแล้ว แม่ไม่ยากที่จะเอาชนะนะครับลักษณะมวยขออย่างเดียวคือแรงยืนให้ตลอด อย่าไปป้อแป้ท้ายๆเท่านั้นเองครับ ดูอาวุธของชิโร่ก็ไม่ใช่อาวุธรุนแรงอะไรครับ หมัดหน้าคือหมัดแยบซ้ายก็แค่ทำให้รำคาญทำให้เสียจังหวะแต่ว่าไม่ถึงกับหมัดทำลายล้าง อ้าวแล้วครับล่างสลับบน เผลอขึ้นบนด้วยครับอ้าวครับเดินเร็วครับเดินเร็วแล้วโอ้โห เน้นแล้วครับพยายามจะกอดเน้นแต่ว่าแม่ดูครับล็อกแขนกรรมการคงเตือนแล้วครับไม่เตือนครับ ขวาแขนกอดเลยนะครับกดคออีก แม่สมานเดินให้แม่นครับอย่าเดินอย่าเดินแบบต่อยแบบไม่มีคุณภาพเอาแต่ปริมาณ วิ่งเลยครับ วิ่งขู่แม่อย่าต่อยเอาปริมาณเท่าเท่านั้นเองครับโอกาสชนะนั้นมีแน่ เดินเข้าไปแล้วก็เลือกครับอย่าไปซีซัวพระ เอาละครับมาถ้าทางชิโร่ พยายามจะกอดมาดูครับรีบร้อนไปสมานรีบร้อนไปรีบร้อนไปครับอย่ารีบร้อนดูครับ ต่อยแล้วเสียแรงเปล่าเลือกครับต้องเลือก เพราะว่าถ้าต่อยรีบร้อนต่อยไม่โดนแต่ว่าเราเสียแรงครับกลางยกไปแล้วนี่เราจะลำบาก เอาละครับ เบียดให้ติด เราลงแล้วครับเพราะว่าเดินมากแล้วก็ต่อยเยอะนี่เหนื่อยนะครับ เลือกเอาดีกว่าครับค่อยค่อยๆเล็มครับเดินเร็วแต่ว่าต่อยแบบค่อยๆเล็มเลาะไปเรื่อยครับ ชิโร่พยายามล็อกตลอดนะครับ เอาครับโอ้โหต่อยตัวแข็งเลยครับ โอ้ยโอ้ยต้องหล่นแล้วครับลูกนี้ต้องหล่นแล้ว ต้องหล่นแล้วครับแล้วชุดต่อไปโอ้ยไม่น่าไหวแล้วครับไม่น่าไหวเอาโห technical knockout ครับกรรมการโบกมือเลยครับ technical knockout ครับ โอ้โห technical knockout ครับ อืมเดี๋ยวเรามีภาพช้าครับต้องนอนนิ่งอีกสักพักแล้วครับแพทย์คงจะให้นอนนิ่งครับ แม่เป็นชัยชนะที่งดงามเหลือเกินครับสำหรับสมาน ส.จาตุรงค์ครับเป็นการป้องกันแชมป์นอกบ้านนะครับ ป้องกันแชมป์ครั้งที่เก้าของเขาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับชนะ ชิโร่ยาฮิโร่นะครับในยกที่เก้าแบบชนะแตก จนชิโร่นั้นสงสัยว่าแม่ถ้าไม่แตกเนี่ยผมไม่น่าแพ้ก็เลยขอแก้มืออีกครั้งคราวนี้หายสงสัยแล้วครับ ไม่ไหวจริงๆพยักหน้ารู้ตัวแล้วครับนั่งอยู่ที่มุมแล้ว
よんかいめにふんにじゅうびょう、よんかいめにふんにじゅうびょう、サマンソ・チャトロン選手防衛でございます。勝ちましたサマンサマンソ・チャトロン選手へ財団法人日本ボクシング
ก็เป็นประเพณีของญี่ปุ่นครับผู้ชนะจะได้ประกาศนียบัตร ได้ใบรับรองคุณภาพแล้วครับ แล้วก็จะมี trophy หรือว่าถ้วยรางวัลไม่ทราบว่าคราวนี้จะมี trophy หรือเปล่า นี่เป็นการกล่าวประกาศชัยชนะ
タイトルマッチじゅうにかい戦を行い勝利を得たので、ここにチャンピオンたることを認定します。せんきゅうひゃくきゅうじゅうはちねんさんがつようか、財団法人日本ボクシングコミッション。
สมานก็ชนะแล้วครับกรรมการชูมืออย่างเป็นทางการไหมครับ
サマンソ・チャトロン選手へ
แล้วก็มอบอะไรครับ เอาเข็มขัดกลับมาให้เหมือนเดิมครับ
勝利者トロフィーが贈られます。
คาดเข็มขัดให้ แหมในขณะที่ผู้ท้าชิงนั้นยัง ยังเหนื่อยอยู่แล้วก็สตินั้นฟื้นแล้วครับ ไปคราวนี้ถือว่าไปแล้วดีเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ก็เอาแล้วครับโทรฟี่มาแล้วครับ ญี่ปุ่นในชกแล้วนี่มาแบกโทรฟี่กลับกันไม่ไหวครับใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับ ของเขาดีอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นไม่ได้ชาตินิยมแบบเกินเลยแล้วนะครับแพ้ก็คือแพ้ แล้วก็เขาก็มาชื่นชมกับผู้ชนะนะครับทั้ง ผู้จัดทั้งผู้ชมนะครับเข้ามาชื่นชม เป็นญี่ปุ่นที่พัฒนามามี Amazing Thailand ด้วยครับ ถือโอกาสโฆษณาเหลือเกินก็อ่าเลยถือโอกาสโฆษณาซะเลยนะครับ เป็นเอเชียนเกม เอเชียนเกมปลายปีนี้ที่บ้านเราแหละครับ นี่เป็นป้ายโฆษณา สัญลักษณ์ของเอเชียนเกมนะครับ
えー、それでは見事きゅうどめの防衛を果たしましたチャンピオンサマンソー・チャトロン選手にお話を伺います。
ญี่ปุ่นก็จะต้องมาแข่งเอเชียนเกมบ้านเราด้วย
おめでとうございます。
ครับผมขอบคุณมากครับผม ผมมาญี่ปุ่นนี่ประทับใจมากครับผมเพราะว่าชาวญี่ปุ่นนั้นมี มีการต้อนรับที่ดีมากเลยครับผม
えー、あ、ありがとうございます。日本に来てとても
เมื่อสักครู่นี้โฆษกบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับสมานในชัยชนะครั้งนี้ครับ
あの皆さんが温かく温かく迎えてくれたことがとても印象的です。
にかいめのヤヒロ選手との戦い、ヤヒロ選手いかがでしたか。
และเมื่อสักครู่นี้เขาแปลที่สมานพูดให้คนญี่ปุ่นฟังครับ
ครับผมก็ยอมรับว่ายาฮิโร่นั้นเป็นนักมวยที่ชกยากคนหนึ่งครับผมแล้วก็มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นความเร็ว
เรามีคุณวิบูลย์สุวรรณจุ้ยนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญภาษาญี่ปุ่นมาช่วยเราแปลคราวนี้ด้วยครับ
จังหวะการออกหมัดที่ดีแต่ว่าผมคิดว่า ยาฮิโร่มีปัญหาน้ำหนักมากกว่าครับผมถ้าเกิดเขาเลื่อนรุ่นผมว่าเขามีโอกาสที่จะเป็นแชมป์แน่นอนครับ
สมานพูดที่ผมไม่ต้องแปลนะครับท่านผู้ชมครับ
とてもあの前、前回よりも強くなっていたと思います。スピードもありました。ただ彼は体重が問題があると思いますので、あの階級を上げるとチャンピオンになる可能性はあると思います。
ตอนนี้ ผู้บรรยายญี่ปุ่นเขาแปลที่สมานพูดให้ โทรทัศน์ญี่ปุ่นครับแล้วก็ไปทั่วญี่ปุ่น
さて、きゅうかいめの防衛、次の目標は何でしょうか。
ครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้านะคะที่ป้องกันแชมป์แล้วก็ต่อไปมีเป้าหมายอะไรบ้างคะ
ครับผมครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เก้าครับพูดถึงเป้าหมายต่อไปผมคิดว่าผมอยากจะชกกับริคาโดโลเปสมากครับผม
今回あのきゅうかい防衛したということで、あの自分の目標であるリカルド・ロペスとやりたいと思います。
เขาทำได้ดีนะครับของญี่ปุ่นก็ทำได้ดีมากนะครับเขามาสัมภาษณ์แล้วก็พูดมีล่าม
見事きゅうどめの防衛を果たしましたチャンピオンサマンソー・チャトロン選手でした。
รับเรนะครับพูดไทยพูดญี่ปุ่นแล้วก็ ท่าทีสุภาพมาก สมานก็พูดได้ดีนะครับถือว่าเป็นนักมวยไทยที่ให้สัมภาษณ์ได้ดีทีเดียว ท่านผู้ชมครับชมโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมคู่นี้อีกครั้งนะครับเมื่อมีการแสดงความเสียใจและยินดีกัน
ดีที่สุดครับไฟนี้จะไม่ประมาทแล้วก็นำชัยชนะกลับมาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับน้องปริชาติซึ่งเป็นแฟนสาวนะครับนี่ครับ หมัดนี้ครับขวาตรงครับโดนเต็มๆครับ ยาชิฮิโร่ เมื่อปีสามเก้านั้นเคยมาที่เมืองไทยครับดูครับเรียกว่า มาโดนหนักมากครับสำหรับหมัดนี้อีกมุมครับ ฮุกซ้ายครับ ขวาไม่ถึงนะครับ นี่ครับ ขวานี้ครับ ยืนไม่อยู่เลยครับควงสว่านลงไปครับสำหรับผู้ท้าชิงยาฮิโร่เลยครับเป็นภาพช้าครับอีกมุมครับ ฮุกซ้ายโดนแถวๆกระบอกตาครับขวาไม่ถึงครับและนี่ครับ หมัดนี้ครับขวาตรงครับดูครับควงสว่านครับท่าของยาฮิโร่เลยครับ อีกมุมครับ อีกมุมครับให้ดูชัดๆนะครับว่าเพราะว่าน็อกเร็วแล้วกันครับยกสี่เทคนิคน็อกเอาท์ครับบางท่านนั้นเห็นไม่ชัดครับนี่ครับ หมัด ถือว่าไม่สั้นไม่ยาวครับแล้วก็ยาชิโร่นั้นควงสว่านลงไปเลยครับแล้วก็ยอมรับนะครับท่านผู้ชมครับ พักชมโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวเราจะกลับมาดูว่าตั้งแต่ยกหนึ่งเลยครับการชกวันนี้สวยงามอย่างไรครับ นี่ครับ แค่สี่สามยกเศษๆเท่านั้นเองครับนี่คือเทปบันทึกภาพการชกตั้งแต่ยกที่หนึ่งครับ เป็นการป้องกันตำแหน่งครั้งแรกของสมานในต่างแดนครับถือว่าเป็นครั้งที่เก้านะครับ ยาชิโร่นั้นสูงยาวกว่าเยอะครับ ช่วงแขนช่วงขาช่วงลำตัวนั้น ก็เห็นกันชัดๆนะครับว่าได้เปรียบ ในเรื่องของช่วงชก สมานจะต้องเข้าต้องเบียดต้องติดเข้าไปตลอดเวลาครับ อากาศที่ญี่ปุ่นในขณะนี้ก็ถือว่ายังหนาวเย็นครับในช่วงสมานซ้อมนั้นก็ถึงขนาดหิมะตก แฟนมวยชาวไทยหลายท่านก็เป็นห่วงครับว่าน้ำหนักจะมีปัญหาเหมือนคราวที่สิริมงคล นครทองปาร์ควิวไปป้องกันตำแหน่งนั้นก็หนาวเยอะครับแล้วก็ทำน้ำหนักมาก เราไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ปลายปี สี่สิบ ถึงต้นปี สี่สิบเอ็ด นั้นเราเสียเข็มขัดแชมป์โลก ไปถึงสองเส้นครับแล้วก็นี่เป็นเส้นที่สามครับที่เดินทางไปป้องกันตำแหน่งที่ญี่ปุ่นครับลูกนี้เกี่ยวนะครับกรรมการก็เตือนครับ เตือนยาชิโร่ว่าไปกดคอไปเกี่ยวคอคู่ต่อสู้ครับโดยใช้ นวมด้านซ้ายครับ นี่เป็นยกแรกครับ ยกที่ตื่นเต้นนั่นก็คือยกที่สามยกที่สี่ครับนี่ครับ นี่เป็นเพียงยกแรก หลายท่านอาจจะไม่ทันได้เห็นนะครับ ลำตัวครับซ้ายหน้าท้องแล้วขวาแถวแถวชายโครง ตวัดซ้ายขึ้นบนครับ ยาชิโร่นั้นพยายามจะใช้หมัดหน้าครับคือหมัดซ้ายนะครับกระแทกยับเพื่อทำลายจังหวะเพื่อจะเปิดโอกาสได้ต่อยหมัดขวา สมานก็ยืนยับ ซ้ายเลยครับฮุกซ้ายตัดลำตัวครับ จะจะสังเกตเห็นนะครับตั้งแต่ต้นต้นยกนี่แหละครับพอยาชิโร่โดนหมัดซ้ายที่ลำตัวนั้นเราเห็นอาการค่อนข้างแสดงออกว่าลำตัวก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดนั้นที่ไหนได้ครับกลายเป็นข้างบนครับหมัดที่นี่ครับ ทิ้งขวาตรงกกหูซ้ายครับแล้วลงล่างสองหมัด ฮุกซ้ายครับหน้าหงายไปเลยครับยาชิโร่ มีเสียงตะโกนอยู่ที่มุมของสมานครับเสียงผู้จัดการครับคุณสมภพศรีสมวงศ์บอกว่าให้ออกหมัดซ้ายก่อนซ้ายเยอะๆครับ หมายถึงว่าให้ซ้ายนั้นนำทางแล้วก็ เปิด หมัดเด็ดด้วยขวา แฟนมวยชาวญี่ปุ่นนั้นเงียบกริบเลยครับ ช่วง มาถึงตรงนี้ นี่เป็นเทปบันทึก ภาพการชก ยกที่หนึ่งนะครับ ฮุกซ้ายครับต่อยแรงมากครับฮุกซ้ายของสมานนั้นเต็มเหนียวครับแล้วก็ได้วงสวยงาม หมดยกครับ ชม